สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ ผมชื่อเป่าเป่านะครับ
สวัสดีครับ ผมคุณพ่อเอนะครับ เป็นพ่อของเป่าเป่านะครับ
ชื่อแป้ง
ชื่อเอ่อแม่ปูนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์ค่ะ
ชื่อจอชนะคะ เป็นคุณแม่ของพริมค่ะ
ก่อนอื่นเลยก็ขอต้อนรับเข้าสู่ PAMACLASS นะคะ เย้ คลาสนี้จะเป็นคลาสเรียนสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ให้ครอบครัวเข้าใจกันมากกว่าเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยอยากจะถามทุกคนก่อนว่า เฮ้ย เคยมีปัญหาเถียงกันหรือว่าทะเลาะกันเวลาคุยกันเองในครอบครัว
ก็มีมีบ้างค่ะ
มีครับ ค่อนข้างบ่อย ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแบตอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีค่ะ
งั้นก็ดีเลยค่ะ เพราะว่าวิชาแรกของเราเนี่ยจะว่าด้วยเรื่องของวิวาทศิลป์ค่ะ วิวาทศิลป์ในที่นี้เราหมายถึงอะไร เราหมายถึงศิลปะการพูดในสถานการณ์ที่ค่อนข้างขัดแย้งในบ้านเนาะ
ครับ
คิดว่าหลาย ๆ ครอบครัวเนี่ยอาจจะเจอปัญหาเวลาเราพยายามพูดคุยกันด้วยเจตนาที่ดีอะค่ะ แต่สุดท้ายแล้วมันอาจจะใช้คำพูดที่รุนแรงหรือว่าใช้คำพูดที่เจ็บปวดจนลงเอยด้วยการทะเลาะกันเนาะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาลองหาสาเหตุกัน แล้วก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มคลาสกันเลยค่ะ คลาสในวันนี้เนี่ยเราจะมีข้อความที่เราคัดมาแล้วก็พบว่าเฮ้ยเป็นข้อความที่พบบ่อยๆในการสนทนาเนาะแล้วก็อาจจะมาจากฝั่งของพ่อแม่บ้าง หรือว่ามาจากฝั่งของลูกเองบ้าง จะให้ลองยกมือเพื่อให้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อความนั้นๆเนาะแล้วก็ผลัดกันพูดความรู้สึกในเรื่องของข้อความนั้นๆ โดยที่อีกฝั่งเนี่ยอย่าเพิ่งแทรกพูดเนาะให้อีกท่านหนึ่งพูดให้จบก่อนแล้วค่อยพูดต่อนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยจะเริ่มไปที่ข้อความแรกค่ะ
ก็เห็นได้ชัดเลยค่ะ ว่าเขากำลังยอมรับค่ะว่าตัวเองนะแก่แล้ว
ในมุมมองผู้ใหญ่ส่วนมากก็คือเอาประสบการณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งที่เราเคยเจอมานะครับแต่ว่าสมัยใหม่เนี่ยมันมุมมองไม่เหมือนละ คือเราเราอาจจะโลกโลกก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่เราเองตัวเราเองก็คือเรียนรู้มา เราก็จะมองว่า pattern เนี่ยมันคงไม่ต่างกันมากในความคิดผู้ใหญ่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบประมาณว่าเล่าเหตุการณ์ไปเลยว่าเออทำแบบนี้ควรจะแก้ไขยังไง หรือเป็นแบบนี้แม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะเนี่ยถ้าหนูทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันก็จะเจออะไรแบบนี้แบบนี้ก็คือเราก็จะค่อยๆเล่าไปแล้วก็บอกเออเพราะว่าแม่เคยประสบเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนค่ะ
ผมมองว่าคือในแต่ละยุคสมัยมันก็ไม่เหมือนกันจริงๆแล้วครับ แล้ว เขาเรียกขั้นตอนในการทำอะไรต่างๆ มันก็ไม่เหมือนกันครับ ผมมองว่าการที่พูดแบบนี้มันเหมือนเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ผมว่าผลลัพธ์มันก็ไม่อาจอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ มันอาจจะเป็นแบบอื่นก็ได้ก็แค่อยากลองในทำในสิ่งที่อยากลองอะครับ ไม่ใช่เอาคำพูดนี้มาเพื่อปิดกั้นจินตนาการความอยากรู้อยากลองของเด็ก
ผู้ใหญ่อาบมาก่อนก็แบบว่าน้ำร้อนอาจจะแบบไม่ได้ดีก็ได้อะเขามาบอกมาบอกเราใช่ไหมว่าแบบเอ้ยอันเนี้ยเคยทำมาแล้วอย่าไปทำนะอย่างงี้มันไม่ดีนะเอ้าแต่เรายังไม่ลองเลยเราไม่รู้นี่ว่าแบบมันสรุปมันดีหรือไม่ดีมันจะไม่ดีต่อเขาแต่แบบเอ้าถ้าเราทำแล้วมันดีก็ เราก็ไปอาบน้ำเราก็ไปบอกรุ่นลูกรุ่นหลานเราได้ก็แบบเอ้ยฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนเงี้ยเธอก็ ต้องทำตามแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาทำตามแล้วอะมันไม่ใช่เขาก็ ก็แบบเอ้ยมันก็ใช้คำนี้ไม่ได้แล้วสิ
ถ้าคุณแม่เป็นเด็กย้อนกลับไปสมัยก่อนตอนคุณแม่เป็นเด็กคุณแม่ก็คงเชื่อแหละแต่คุณแม่ก็คิดว่าเด็กสมัยนี้เขาคงไม่เชื่อเพราะเขาไม่ได้ทำหมายถึงว่าเขาไม่ได้ลองอาบน้ำร้อนเวลาที่เขาอาบน้ำร้อนแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่ามันสบายสำหรับเขาก็ได้หรือบางทีเขาอาจจะคิดว่ามันมันลวกตัวเขาก็ได้แล้วไม่อาบอีกอะไรอย่างเงี้ย สำหรับคุณแม่นะเอาความรู้สึกก่อนเป็นประโยคที่ได้ยินแล้ว รู้สึกเสียใจก่อนดีไหมอันอันอันดับแรกเลยอาจจะเป็นประโยคที่รู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้าจังว่า ก็ใช่ก็ดูแลตัวเองได้แต่ว่าที่แม่พูดไม่เชื่อว่าดูแลตัวเองไม่ได้ก็เชื่อว่าดูแลตัวเองได้แหละแต่ว่าไม่ต้องพูดประโยคนี้แรงๆก็ได้
ความรู้สึกที่ออนพูดออกมาก็คงแบบมั่นใจในตัวเองแบบผมทำได้อะไรผมมี feeling ที่แบบฉันทำได้ฉันอันนี้ฉันเคยทำแล้วทำได้ ไม่อยากอยู่ในกรอบ ไม่อยากโดนบังคับ อยากเป็นอิสระอยากมีชีวิตที่ตัวเองต้องการใช้
โอ้ยหนูอยากอยากมีคนดูแลอยู่เหมือนกันยังไม่แบบเอ้ยยังไม่อยากโตขนาดนั้นเพราะว่าถ้าโตแล้วเดินตัวเองได้อะก็ต้องทำทุกอย่างเองได้
คือจริงๆ ถ้าหนูไม่เชื่อหนูก็ลองทำดูก็ได้ แต่ว่าหนูก็ต้องระมัดระวังถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นหรืออะไรเงี้ยก็มีปัญหาอะไรก็จะบอกให้บอกแม่ละกัน หรือมีอะไรก็มาปรึกษาแม่ หรือถ้าเกิดหนูไปเจอปัญหาอะไรแม่แนะนำแล้ว ถ้าหนูยังไม่เชื่อหนูก็ลองดูก็ได้ แล้วเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นยังไงก็ก็ค่อยมาปรึกษาแม่ทีหลังก็ได้
แล้วถ้าหนูไม่มีลูกอะ หนูรู้สึกว่า ถ้ามีลูกก็อาจจะเข้าใจมากขึ้นแต่ว่าเรามีลูกเราอาจจะไม่ได้เลี้ยงลูกแบบที่เขาเลี้ยงเรามาก็ได้เราอาจจะแบบมีความคิดที่แบบฉีกออกไปเลยว่าแบบถ้าเราเลี้ยงลูกแบบเนี้ยหรือแบบเราบอกลูกแบบเนี้ยเราก็อาจจะแบบอ๋อโอเคไม่ได้รู้สึกอะไรก็ได้
พูดในฐานะแม่ก็บางทีก็รู้สึกว่าอยากจะพูดคำนี้ออกไปเหมือนกัน แต่ว่าไม่เคยได้พูดแต่แอบรู้สึกในใจบ้างเป็นบางครั้งถ้าเกิดว่าเราเป็นเด็กแล้วเราได้ยินคำนี้เราคงน่าจะรู้สึกไม่ดีคุณแม่ก็เลยเลือกที่จะไม่พูดคำนี้
ก็มันก็เป็นอย่างนั้นนะเพราะหลายๆครั้งบางทีเราก็จะบอกว่าเออเว้ยเดี๋ยวหนูอายุเท่าแม่ก่อนแล้วหนูจะรู้สึกบางทีเดินไปเหนื่อยแล้วก็แบบเฮ้ยแม่ไม่ไหวแล้วนะอย่างนี้แม่ปวดขาแม่อะไรอย่างเงี้ยหรือหรือเล่นเกมด้วยกันแบบเฮ้ยแม่อายุขนาดนี้แม่ไม่ไหวแล้วหนูก็จะแบบ ก็ แม่แก่หรืออะไรเงี้ยเราบอกว่าเฮ้ยหนูลองอายุเท่าแม่ก่อนแล้วหนูก็จะรู้สึกประมาณนั้นหรือแบบเออลองดูว่าถ้าหนูจะต้องไปรับผิดชอบอะไรกับใครสักคนหนึ่งหนูก็จะแบบเออมีความรับผิดชอบหนูหนูก็จะมีความคิดของตัวเองแหละประมาณนั้นค่ะ
หนูว่าอ่าแล้วคนที่แย่กว่าแล้วตอนนี้หนูไม่แย่หรอตอนนี้หนูก็แย่เหมือนกันถ้าหนูถ้าหนูไม่แย่หนูก็แบบหนูก็แบบอาจจะคิดหาทางออกคนเดียวได้ไม่ต้องมาบอกแม่ก็ได้แต่ว่า เรื่องนี้คือแบบหนูมาบอกแล้วแสดงว่าแบบหนูต้องแย่แย่อาจจะแย่กว่าแม่ตอนนั้นด้วยซ้ำอย่างเงี้ยก็แบบอยากให้แม่มองว่าแบบ มองถึงตัวเราแบบอย่าเพิ่งไปมองคนอื่นได้ไหมช่วยแบบช่วยตัวเราก่อนค่ะ
เออจริงๆส่วนใหญ่บางทีก็เคยบอกเขาเหมือนกันนะหลายๆครั้งที่บางทีเราก็บอกเฮ้ยหรือแบบ บางทีอย่างเรื่องกินข้าวกินเหลือหรืออะไรเงี้ยหนูรู้ไหมว่าที่หนูกินข้าวไปบางคนเขาไม่มีข้าวจะกินเลยนะดังนั้นหนูควรจะต้องกินให้หมดประมาณเนี้ยค่ะก็คือส่วนใหญ่เราก็จะยกตัวอย่างแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับกับอะไรที่มันเลวร้ายมากแต่ว่าบางทีก็จะยกเคสตัวอย่างว่าเอ้ยถ้าหนูรู้สึกแบบนี้แต่คนอื่นที่เขาเจอเหตุการณ์ที่มันแบบแย่กว่านี้กว่ากว่าที่หนูเจอมาอีกนะส่วนใหญ่ก็จะก็จะยกจะใช้เป็นวิธียกตัวอย่างให้ให้เขาเห็นให้เขารู้สึก
ก็ ไม่รู้ว่าแย่กว่าแค่ไหนแต่หนูเชื่อว่าอ่ามันก็ต้องมีคนที่มากกว่าเราอยู่แล้วจนทำให้เกิดเป็นโรคซึมเศร้าได้หนูก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเรื่องแย่ขนาดนั้นแต่วันนี้บางทีมันก็แย่จริงๆหนูก็จะเปลี่ยนเป็นขอเวลาอยู่คนเดียวแบบว่าทำใจเหรอคะประมาณนั้นอยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ
คุณแม่น่าจะไม่พูดประโยคนี้ ถ้าเป็นคุณแม่เองนะคุณแม่คิดว่าคุณแม่ไม่น่าจะพูดประโยคนี้เพราะว่า คนอื่นก็เรื่องของคนอื่นก่อนสิแต่นี่คือเรื่องของลูกเขามาหาเราเขาก็น่าจะต้องการให้เราโฟกัสที่เขาแล้วเราก็ควรที่จะโฟกัสที่เขา ไอ้ประโยคที่ว่าคนอื่นเนี่ย แย่กว่าเราก็มีก็ใช่ก็มันมันก็เป็นเรื่องจริงค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่เวลานี้ที่ต้องพูดเพราะว่าคนที่แย่ตอนนี้ไม่ใช่คนอื่นแต่เป็นลูกเรา
อืมโจทย์ยากนะเนี่ย
ประโยคนี้จะไม่ค่อยพูดเลยดิ
เออ
อ๋อ
อ่ะอ่ะอ่ะบอกก่อน
เอาก่อน
อ่ะเชิญบอกก่อน
ผมรู้สึกไม่ชอบเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวผมอะเป็นบุคคลอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่ผม ซึ่งผลลัพธ์มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าทั้งร่างกายสภาพจิตใจต่างๆอะไรอย่างนี้มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ละคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมีแบบของตัวเองอยู่แล้วครับซึ่งผมมองว่าเขาทำได้คุณก็ทำได้แต่บางเรื่องมันเขาทำได้คุณอาจจะทำไม่ได้ก็ได้ด้วยสภาพจิตใจความพร้อมอะไรอย่างนี้เราไม่ใช่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
ก็เห็นด้วยกับเขานะครับว่าเขาทำได้เราก็ทำได้แต่มันก็มีส่วนที่ไม่ถูกนะครับเพราะว่าเราเขาเขาทำได้เราทำได้ในระดับที่เราโอเคที่สุดนั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นเพราะว่าถ้าเขาทำได้ระดับนี้เราจะได้แค่ครึ่งหนึ่งของเขาก็โอเคแล้วในบางเรื่อง ไม่จำเป็นจะต้องหมดทุกๆเรื่องที่ว่าต้องเขาทำได้เราต้องทำได้ ซึ่งในมุมมองก็จะเป็นลักษณะนี้มากกว่าเห็นว่าพยายามให้ดีที่สุดจะได้ไม่เสียใจว่า ไม่ได้ทำมาย้อนเวลากลับไปมันไม่ได้ที่พยายามจะสอนเขาว่าบางอย่างทำให้ดีที่สุดทำจนถึงวันนี้สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะมีทุกอย่างมันจะไปตามเวลาของมันเองไม่จำเป็นจะต้องมารอมาคิดได้ตอนหลังมันไม่ทันแล้วที่พยายามจะสอนเขามากกว่าโดยปกติชีวิตเราเนี่ยมนุษย์เดินมา ถ้าคุณได้ทำตอนนี้คุณได้ทำแล้วคุณก็รู้ว่าคุณจะทำต่อไหมหรือไม่ทำแต่ถ้าคุณไม่ทำคุณก็ต้องรอเวลาอีกที่จะต้องมาทำตรงจุดนี้มันจะผ่านวัยของเขาไปที่เราแนะนำเขาลักษณะนี้มากกว่าใช่ครับ
เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงป๊าม้าควิสค่ะ ก็คือเราจะมีการกำหนดบทบาทสมมุติมาให้นะคะ แล้วก็อยากให้ลองต่อบทสนทนาตามสถานการณ์ที่ให้ไว้นะคะ ทีนี้เนี่ยเราต้องพยายามทำยังไงก็ได้ ที่จะทำให้ไม่เกิดความขัดแย้ง
อืม
ในเรื่องนี้เนาะ ก็คือพยายามแบบเฮ้ยหาวิธีที่เราจะมา
ค่ะ
compromise กันได้ หาวิธีที่คุยกันโดยที่ไม่ทะเลาะกัน อ่ะ สถานการณ์แรก
พิมพ์ทำไมพิมพ์ไม่ กลับตามเวลาล่ะ
อ่า
แม่รอตั้งนานแม่ห่วงมากเลยอ่ะ
ก็ ก็ก็ก็แบบเขาเขาเพิ่งบอกตอนนั้นว่ามันต้องใช้เวลาถึงตอนนี้แล้วก็ทำงานยาวเลยก็ไม่ได้โทรบอกไม่มีเวลาโทรเลยหยิบโทรศัพท์ก็ไม่ได้ใช้
เวลานี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย
ห้าทุ่มครับ
ห้าทุ่มเวลานี้คือเวลาอะไร
เล่นเกม
มันควรต้องนอนแล้วห้าทุ่ม
อ๋อ
ไม่ใช่เวลาที่คุณคิดว่าคุณจะมามามากี่โมง
อ้าวไม่ใช่เวลาเล่นเกมเหรอ
คุณ ไม่ใช่เวลาเล่นเกม
อ๋อ
คุณต้องนอนแล้วร่างร่างกายคุณเวลาของคุณก็คือต้องพักผ่อน
ครับ
คุณพรุ่งนี้ต้องเช้าต้องไปเรียนหนังสือ
ครับ
คุณต้องตื่นหกโมงเช้า
ครับ
แม่บอกแล้วใช่ป่ะจะไปไหนก็ได้แต่ต้องโทรรายงานไงคะ
ก็ถ้าเกิดหนูรู้เมื่อไหร่เดี๋ยวหนูก็บอกเองล่ะ
แต่ว่ามันอันตรายไงลูกแล้วแบบแม่ติดต่อหนูไม่ได้อย่างเงี้ยแม่บอกแล้วใช่ไหมว่าไปไหนก็ต้องพกโทรศัพท์ตลอดเวลาแล้วหนูก็แค่ส่งข้อความมาแล้วหนูจะกลับดึกแค่ไหนก็ได้เดี๋ยวแม่ก็ไปรับไงคะ
คือคราวนี้ลูกกลับมาปลอดภัยก็โอเคแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าคราวหน้าเนี่ยพิมอาจจะต้องบอกคุณครูว่าขออนุญาตโทรศัพท์บอกแม่นิดนึง
ก็เดี๋ยวครั้งหน้าบอกเดี๋ยวครั้งหน้าบอก
อืม บอกทุกครั้งอ่ะก็บอกอย่างนี้ทุกครั้งอ่ะแต่ไม่เคยเห็นทำได้เลยสักทีหนึ่ง ฮะ
ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย
จะอีกกี่ครั้งดีล่ะ
ครั้งสุดท้ายแล้วเออ
อ๋อเหรออืม
ใช่ สุดท้ายแล้ว
วันหลังก็พก
ครั้งหน้าก็
โทรศัพท์แล้วก็ชาร์จแบตตลอดนะโอเคไหมหรือเอาโทรศัพท์เพื่อนก็ได้ยังไงก็ได้แค่แจ้งแม่แค่นั้นเองนะคะ
อืม
คราวนี้ผ่านไปไม่เป็นไรพิมพ์ปลอดภัยอ่ะดีละแต่ว่าคราวหน้าพิมพ์อาจจะต้องขอเวลาครูนิดนึงลูกโทรศัพท์หาแม่โอเคเนาะอืม
โอเค ได้โอเค
แล้ววันพรุ่งนี้ผมก็ขอไปก็ครั้งก็ถือว่าหักไปเลย
ไม่ได้ยังไม่ใช่เวลานี้
โอเคไหม อ๋อ
พรุ่งนี้ต้องเรียนหนังสือ
อ๋อ แล้วขอจันทร์หน้า
ก็ว่าอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
โอเค
แม่ หนูขอไปเที่ยว กับเพื่อนได้ไหมแบบค้างคืน
ไปค้างที่ไหนต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพ
ไปต่างจังหวัด
เพื่อนที่ไหนเพื่อนที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนใช่
แล้วเราไปกันยังไง
ไป
คือวางแผนว่า
พ่อแม่เพื่อนไปส่ง
แล้วพ่อแม่เพื่อนเขาอยู่ที่หัวหินด้วยไหมหรือว่ายังไง
เขาเขาเขาไปแล้วเขาก็กลับมา
ได้ยังไงหนูยังเด็กอยู่ไงแม่บอกแล้วว่าถ้าหนูจะไปอย่างน้อยต้องมีผู้ปกครองไปด้วยถ้าหนูจะไปหนูก็ไปกับแม่ละกันแล้วหนูอยากไปไหนแม่ก็พาไปไง
ทำไมเราต้องไปถึงต่างจังหวัดทำไมเราต้องไปถึงหัวหินน่ะ
เอาว่าเที่ยวในกรุงเทพเบื่อแล้วอ่ะมันไม่สนุกสยามก็ไปเป็นสิบสิบรอบแล้ว
มันไม่สนุกใช่ไหม อืม แต่ว่าแม่รู้สึกว่าแม่เป็นห่วงทีนี้พอแม่เป็นห่วงเนี่ยคือมันไกลไงลูกมัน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 ไกลจากที่กรุงเทพคือถ้าสมมุติว่าไปเที่ยวห้างนู้นห้างนี้หรือไปตรงเนี้ยแล้วก็กลับวันเนี้ยก็โอเคนะก็โอเคมันก็ไม่ไกลด้วยระยะทางมันไม่ไกลมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีผู้ใหญ่เลยแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีปัญหาไม่สบายหรือว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าใดๆขึ้นมาเนี่ยมีโจรหรือมีอะไรขึ้นมาที่ที่จะมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายลูกกับเพื่อนเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาทันหรือเปล่า
ทัน
แล้วก็หนูอยากเล่นอะไรก็เล่นไปแล้วแม่ก็อยู่ห่างๆโอเคปะ
ก็เพื่อนเขาอึดอัด
ก็แม่ก็เล่นกับเพื่อนเพื่อนหนูได้ทุกคนอยู่แล้วปะ
ก็เขาอยากเล่นแค่กับเพื่อน
ก็เล่นแม่ก็อยู่ดูแลขับรถทำกับข้าวแล้วที่เหลือหนูเล่นหนูก็อยู่ในห้องส่วนตัวของหนูแม่ก็อยู่ห่างๆของแม่
มันไม่ได้ feel ไม่ได้ feel นอนค้างกับเพื่อนแล้วพ่อเพื่อนจ่ายโฮมสเตย์ไปแล้วสองหมื่นเนี่ยสองคืนนะคืนละหมื่น
เอามันไม่ได้จริงเหรอ ก็โอเคนั้นอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าแต่ว่ามันเป็นไปได้ไหมอย่างนี้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าพ่อกับแม่เนี่ยไปดูแลด้วยดูแลลูกกับเพื่อนๆด้วยความที่เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแปลว่า ลูกก็อยู่โฮมสเตย์กับเพื่อน ถ้าไม่อยากให้อยู่โฮมสเตย์ตรงนั้นก็อาจจะอยู่ในพื้นที่ของหัวหินเหมือนกันที่เราสามารถจะติดต่อสื่อสารกันได้ได้ไหมแล้วก็ดูแลลูกได้พอนัดวันกลับก็ก็กลับอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ได้ไหม
ได้
งั้นแม่ก็ไปจองที่นอนห้องเพิ่มเองแล้วกันถ้าเกิดแม่อยากอยู่ด้วย
ก็โอเค
เอาเอาเอาคะแนนสอบดีกว่าไหม มันจะ work กว่าไหม
แต่ไม่เคยซ่อนอ่ะ
ไม่ต้องซ่อนแต่ว่าเกรดออกมามันไม่ดีไง อ่าอย่างนั้นแหละ อ่า
เป็นยังไงวิชานี้ทำไมคาบเส้นขนาดนี้ล่ะคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันหนูว่าหนูก็ตั้งใจแล้วนะ
หลับปะ
ไม่
ไม่มั้งยังไง ถ้าหนูเรียนไม่เข้าใจหนูก็ถามคุณครูก็ได้ปะ
ครับ
คุณเอาเวลาที่ต้องเรียนหนังสือเนี่ยไปทำอะไรหมด
ก็ไปซ้อมแบดของคุณเนี่ย
เอาเหรอ
ให้ไปซ้อมตลอดเลย
ผมว่าไม่ใช่นะ
ข้อสอบมันยากครูก็สอนไม่เข้าใจสอนไม่รู้เรื่องเลย
แล้วพิมพ์มีอะไรจะให้แม่ช่วยบ้าง
ไม่ไม่รู้จะให้สอนอะไรล่ะ
คือไม่เข้าใจหมดเลย งี้หรือยังไง
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรคะแนนถึงได้น้อย
คุณสามารถแบ่งเวลาได้นะ ในมุมมองแล้วคุณมีเวลาว่าง คุณเอาไปเล่นเกมมากกว่าไหม แล้วการที่คุยกับเพื่อนทั้งคืนทุกคืนเนี่ยมันทำให้คุณไม่มีสิทธิในการเรียนหนังสือ
โอเคก็หนูก็ตั้งใจมากขึ้นหน่อยละกันโอเคไหม
ก็คะแนนอาจมาจากอะไรก็ไม่รู้
<laughs> หนูก็ไปถามคุณครูป่ะล่ะหรือยังไงให้แม่ไปคุยกับคุณครูให้ไหม
ปล่อยมันไปเถอะ
เลิกเรียนสามโมงครึ่ง ผมก็เดินทางไปสนามซ้อม ซ้อมทุ่มถึงสามทุ่ม เสร็จสามทุ่มกลับบ้านไปถึงบ้านเกือบสี่ทุ่ม
อืม
เอาเวลาตรงส่วนนี้ให้ผมพักผ่อนหย่อนใจให้สบายใจเตรียมเพื่อที่จะเรียนพรุ่งนี้ ดีกว่าไหม ผมก็อยากเล่นเกมอยากพักผ่อน
อืม
แล้วใครจะเป็นคนอธิบายให้ลูกอ่ะถ้าลูกไม่อยากเรียนพิเศษแล้ว
กลับไปตั้งใจเรียนในห้อง
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันยังไม่ได้อ่ะลูก
ก็ถ้ามันไม่ได้จริงค่อยไปเรียน
ค่อยไปเรียนพิเศษอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้พิมพ์ขอแม่ว่าขอไม่เรียนพิเศษก่อนแล้วก็จะลองทำด้วยตัวเองในห้อง
ใช่ ใช่ ค่ะ
อืมนั่นนั่นนั่นแม่ก็โอเคพิมพ์ก็ลองพิมพ์ก็ลองทำดูก็ได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าพิมพ์คิดว่ามันไม่โอเคมันไม่ไหวอ่ะพิมพ์ก็มาบอกแม่
โอเค
แล้วก็แม่ก็กับพิมพ์ก็มาคุยกันอีกทีนึงว่าเราจะแก้ปัญหายังไง
ค่ะ และนี่ก็คือคลาสเรียนของเราในวันนี้นะคะ อยากรู้ว่าพอได้ลองทำสถานการณ์เมื่อกี้ค่ะ ทุกคนได้อะไรกลับไปบ้าง
เอาจริงๆสำหรับเราบางครั้งเราเราจะไม่ได้แบบว่าอารมณ์นิ่งอยู่ในระดับที่แบบใจดีขนาดนี้บางครั้งมันก็จะเจอแบบเออด้วยด้วยเราก็จะแบบบวกบวกไปกันกับลูกหลายๆครั้งซึ่งแต่หลายๆครั้งที่บางทีที่จะต้องปะทะกับลูกอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าแบบเออไม่ได้ถ้าถ้ายิ่งปะทะกันแรงๆบางทีก็จะรู้สึกได้เหมือนกันว่าพอเราแรงไปเขาก็จะแบบยิ่งแวดใส่เราแล้วมันก็จะรู้สึกแบบบรรยากาศที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้ว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ดีหรือไม่ดีจะควรบอกจริงๆหรือไม่ควรบอกค่ะก็ถ้าเกิดอย่างไม่ควรบอกก็คือถ้าเกิดบอกแล้วแม่อาจจะอารมณ์เสียก็เดี๋ยวค่อยหาวิธีบอกแต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วอ่าแม่โอเคก็จะสามารถกล้าบอกแม่ได้มากขึ้น
เราได้รู้ว่าแบบเอ้ยทำไมถ้าสมมติว่าเราถ้ามันเกิดขึ้นจริงแล้วอะเรารู้ได้เลยว่าแบบแม่จะไม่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 ด่าเราแน่นอนนะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> เราก็รู้ว่าเออแม่ไม่ว่าเราแน่นอนแล้วแม่จะเป็นแบบนี้กับเราแล้วก็แบบเอ้ยเชื่อใจได้แบบก็กล้าที่จะบอกแม่แบบมากขึ้นค่ะ
คำพูดที่ดีอ่ะมันยากกว่าคำพูดที่ไม่ดีแปลว่าคำพูดที่ไม่ดีมันจะออกมาจากอารมณ์เบสิกของความเป็นมนุษย์ทุกคนแต่ว่าคำพูดที่ดีอ่ะมันต้องผ่านการกลั่นกรองแล้วมันต้องผ่านการคิดมันก็เลยรู้สึกว่ามันออกมายากคำพูดที่ดีเหล่านั้นถึงแม้ว่ามันจะออกมายากแต่ถ้าไม่ฝึกมันก็จะไม่มีวันออกมาค่ะแต่ถ้าเราลองได้ฝึก มันก็จะกลายเป็นความเคยชินจากยากมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราทำทุกวันแล้วมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติได้โดยที่ไม่ต้องพยายามแล้วมันก็น่าจะสร้างความเข้าใจกันในครอบครัวได้ดีขึ้นเพราะว่าลูกที่ได้ยินเขาก็จะไม่รู้สึกว่าเขาโดนบังคับหรือว่ามันเป็นความผิดของเขาทุกครั้งแล้วก็เราเองก็จะได้เข้าใจลูก
แต่คือผมอะครับผมเข้าใจอยู่แล้วแบบบางครั้งที่ว่าพ่อพูดอย่างนี้เพราะอะไรแต่ว่าบางทีอะแบบใจเรามันไม่เปิดรับเนี่ยครับมันคือรู้อยู่แล้วว่าเขาทำไมเขาทำอย่างนี้แต่แบบเราก็ไม่ชอบอะเราไม่ชอบมันก็เลยขัดแย้งกันผมรู้อยู่แล้วว่าผมบางจุดนี้ก็ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มันก็ต่อต้านนะครับก็จะพยายามแบบเอาเหตุผลมาใช้มากขึ้นแบบไม่เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งก่อนก็รับฟังแล้วก็พยายามปรับแก้ในจุดที่แบบเขาบอกมา
มุมมองก็พยายามปรับเข้าหากันมากกว่าอย่างที่เคยพูดนะครับว่าการปรับเข้าหากันนี่สำคัญมากรับฟังเขามากกว่าที่จะเอาความคิดตัวเองเป็นหลักรับฟังแล้วค่อยๆคุยอันไหนที่ compromise ได้ก็ compromise มันในโลกความเป็นจริงแล้วไม่สามารถถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวัยของเราถูกแต่วัยของเขาไม่ใช่มันก็ต้องมา adjust กันเพื่อให้อยู่ได้และตัวเขาก็มีความสุขในการใช้ชีวิต
ให้คิดว่าตัวเราเป็นเป็นตัวแทนตัวตัวเราเป็นเหมือนเหมือนลูกอะค่ะคิดถึงตอนที่เราเป็นเด็กๆเราเราไม่อยากให้พ่อแม่บังคับเรื่องอะไรหรือเราไม่อยากเราอึดอัดเรื่องอะไรที่จะบอกพ่อแม่เราก็ต้องไม่ทำตัวให้ให้ให้รู้สึกว่า ลูกอึดอัดที่จะมาคุยกับเราอะ
ก็อยากให้ คุณพ่อคุณแม่รับฟังลูกมากขึ้นอย่าเอาความคิดเห็นตัวเองเป็นหลักเพราะบางครั้งแล้วเด็กก็มีความคิดซึ่งเราไม่สามารถที่จะรับรู้เข้าใจเขาได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ถ้าเราฟังและคิดตามเขาอาจจะมีสิ่งที่เขาค้นพบสิ่งที่เขาพัฒนาตัวเองได้ดีกว่าคนอื่นเขา นะครับ
คุณแม่ว่าสิ่งที่คุณแม่คุณพ่อทุกคนต้องการก็คือเราอยากจะให้ลูกเนี่ยมั่นใจว่าเราคือคนที่เขาสามารถที่จะพูดกับเราได้ทุกเรื่องถ้าเขาต้องการแล้วก็เราจะเป็นคนที่เขาสามารถที่จะเชื่อใจได้ในตลอดชีวิตของเขาว่าเราไม่ไม่ได้คิดที่จะคิดร้ายกับเขาหรือว่าใดๆก็ตามอะค่ะอืมมันคือสิ่งที่ที่ได้เรียนรู้จากคลาสนี้มันยากแต่ต้องต้องเริ่มทำ
อืม โอเค สิ่งที่เราอยากจะบอกกับทุกคนที่ดูอยู่นะคะ ก็คือการคุยกันด้วยเจตนาที่ดีเนี่ย มันอาจจะต้องมาพร้อมกับการรับฟังกัน การพูดโดยที่อาจจะไม่ได้ใช้อารมณ์มาก แต่การพูดด้วยความเข้าใจ สำหรับใครที่อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปลงคอร์สเรียนฟรีๆที่เว็บไซต์ netpama ดอท คอม ได้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราก็ขอปิดคลาสกันนะคะ ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ